สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับรายการ
10 week จะพีคหรือจะพัง
10 week จะพีคหรือจะพังนะครับ โดยผมนะครับครูฟิล์มธนภัทรจากช่อง Channel ร้องเพลง .com แล้วก็
ต้นปาล์มครับ จากช่องต้นปาล์มกีตาร์
ต้นกีตาร์นะครับ ตอนนี้ก็ subscribe ไปแสนกว่าคนแล้วนะครับ จะได้ไปค่อนประเทศแล้วนะครับ
โอ้คอนประเทศอะไร
<laughs> ได้ข่าวว่า
<laughs> เศษหนึ่งส่วน
เมื่อไม่นานมานี้น่าจะสักประมาณเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วจะแจกอะไรไปนะครบรอบ100,000อะแจกกีตาร์เลยใช่ไหม
แจกกีตาร์ไปสองตัว
แจกกีตาร์ไป แจกกีตาร์ไป2ตัวสุดยอดเลยทีเดียวอ้าวโอเควันใครสนใจไหนก็ไป subscribe กันแล้วกันนะครับ วันนี้สัปดาห์ที่
อืม
9 ของ 10 week จะพีคหรือจะพังนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการ mastering เพลง หมายถึงว่าอะไร ไม่ได้หมายถึงทำงานในห้องอัดนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะมาดูว่าเพลงที่เราจะร้องเนี่ย เราควรจะต้องดูอะไรบ้างวันนี้จะบอกภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าสัปดาห์ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราบอกไปแล้วบ้างๆนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้บอกเยอะถูกไหมเราจะดูในเรื่องของกล่องเสียงในเรื่องของเสียงเป็นหลักวันนี้เราจะมาเลือกเพลงแล้วก็ร้องแล้วก็ดูว่าเราควรจะดูอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเค อย่างแรกวันนี้เราเลือกเพลงแล้ววันนี้เลือกเพลงอะไรมาครับ
ฤดูที่แตกต่างครับ
ฤดูที่แตกต่างนะครับของคุณบอยโกสิยพงษ์นะครับเพลงนี้ทุกคนรู้จักวันนี้
ใช่แล้ว
เลือกเพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนร้องตามกันให้ได้ แล้วก็เพลงนี้จริงๆ ก็มีเสียงหลบด้วยเสียงเต็มด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของเทคนิคนั้นเรามาดูก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยมันพูดถึงอะไรบ้างความแรงอยู่ในระดับไหน
อืม
ปกติแล้วเวลาครูฟิล์มเลือกเพลงครูฟิล์มจะดูก่อนว่าโอเคก่อนเราร้องเนี่ยเพลงนั้นเป็นเพลงแนวไหน เป็นป๊อปเป็นป๊อปร็อกเป็นแจ๊สหรือว่าเป็นบรอดเวย์หรือเปล่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพลงนี้ ต้นปาล์มว่าเป็นเพลงอะไร เป็นแนวไหน
ป๊อป
มันก็ประมาณเป็นป๊อปป๊อปเนาะถ้าเราแบ่งกันง่ายๆเนาะก็เป็นป๊อปธรรมดาทั่วไปนะครับ
อืม อืม
แต่ก็จะมีความชิลอยู่ในเพลงค่อนข้างเยอะแต่ทีนี้เนี่ยต้นฉบับเนี่ยก็คือคุณ
อ่าฮะ บอยโกสิยพงษ์
ใครเป็นคนร้องเพลงนี้คนแรก คุณนพพรชำนิป่ะหรือไม่ใช่
คุณพอดโมเดิร์นด็อกหรือเปล่า
ป๊อปไม่ได้น็อกร้องเหรอนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้โอ้ยตัดทิ้ง
หลายคนมากร้องเพลงนี้
นั่นแหละ หลายคนร้องเพลงนี้มากแต่ว่าแต่ละคนสังเกตว่าเขาจะร้องออกมาไม่เหมือนกันเลยนะครับบางคนก็จะร้องชิลบางคนก็ไม่ร้องชิลก็แล้วแต่ว่าเราเล่นดนตรีอะไรเราให้ความหนักมันขนาดไหน
อ่า
แต่วันนี้เราจะมาเซตกันก่อนว่าโอเคเพลงนี้เป็นเพลงป๊อปทีนี้ก็เลยต้องถามต้นปาล์มว่าอยากร้องออกมา ให้มันหนักประมาณไหน อยากให้มันชิลไหมอยากสื่อสารด้านไหนเป็นพิเศษหมายถึงอยากให้มันหนักอยากให้มันเบาหรืออยากให้มันชิลหรืออยากให้มันเอื่อยหรืออยากให้มันแรงหรืออะไรคิดว่าเราจะสื่อสารเป็นแบบไหนดีครับ
ชิวๆเบาๆดีกว่า
ชิวๆเบาๆดีกว่า เอางั้นเราจะลองดูเราตั้งไว้ว่าชิวๆเบาๆนะครับ
อืม
แต่ชิวๆเบาๆของเพลงเนี่ยมันจะชิวเบาตลอดเวลาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องมีการจินตนาการถึงช่วงที่ดังที่สุดของเพลงและช่วงที่เบาที่สุดของเพลง
อืม
ช่วงที่ดังของสุดของเพลงอาจจะต้องใช้แรงในการร้องมากขึ้นนะครับช่วงที่ดังที่สุดควรเป็นช่วงไหนให้เดา
อืม ดังสุดก็คงมาเป็นท่อนฮุก
ประมาณท่อนฮุกเพราะว่าไงทุกคนอ่ะเขารู้จักกันดีถูกไหมเพลงนี้อย่างเพลงนี้ท่อนฮุกของมันก็คือว่า
อ่า
ฤดูอดทนเวลา มันก็จะต้องขึ้นตาดาดีดาดีดาดาเราก็จะต้องขึ้นถูกไหมครับ
อ่า อ่า ครับ
ในช่วงแรกค่อยๆเป็น introduction หากเปรียบกับชีวิตของคน ค่อยๆขึ้นแค่นั้นเองนะ เราจะมาดูกันว่า ต้นปาล์มตอนที่ยังไม่ได้ใส่เทคนิคอื่นเลยเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเค
มา
ขอดูเรื่องภาพรวมก่อนก็คือความดังและความเบานะครับอ่ะโอเค
โอเค
พร้อมนะครับสา
อันนี้ท่อนไหนท่อนหากเปรียบใช่ไหม
ม หากเปรียบพร้อมสาม
โอเค หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
ดังขึ้นอดทน
เมื่อวันเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เรื่องอื่นเรายังไม่พูดนะ เราจะพูดถึงเรื่องของความดังเบาก่อนนะครับ อย่างในท่อนนี้ตัวอย่างที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีท่อน introduction คือท่อนหากเปรียบกับชีวิตของคน และอีกท่อนหนึ่งก็คือท่อนที่อยู่ระหว่าง hook และกับท่อนที่อยู่ระหว่าง introduction คือ pre hook นั่นเอง
อ่าพี่ฮุก
pre hook คือ แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนก็จะเป็นที่จะต้องดังขึ้น และดังที่สุดของเพลงคือช่วงที่เป็นท่อนฮุกครับ อดทนเวลานะเราต้องบิวปาดาดิปาดิดาดานะครับต้องบิวเลยนะครับ
อืม
โอเค เรามาลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะขอตั้งแต่จริงๆหากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจมันยังไม่อยู่มาลองยีป่ะ
อ๋อน่าจะ
ยัง
ไม่แน่ใจไม่อยู่หรือไม่อยู่
ถ้าไม่จริงไม่อยู่ก็ไม่ผิดใช่ไหมเพราะมันอยู่ในคอร์ดใช่ป่ะแต่ว่ามันจะต่ำมาก
ใช่ มันคือตัวล่างมันต่ำ
ยังไม่อยู่จริงๆมาลองกันป่ะ
โอเค น่าจะไม่อยู่แหละ
แล้วถ้าเราลองไม่อยู่เราควรจะเปิดฟังหรือเราควรโอเค ลองดูใหม่นะครับอ่ะ ลองดูใหม่ครับเดี๋ยวคุณจะไกลเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค
สาม มันต้องนับสามสามสี่บาทตัวเนี้ย
สามสี่
สามไป
ลองเลย หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่
ให้ชัดครับ
ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
เป็น pre-hook ดังขึ้นครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
ดัง
อดทนเวลาที่ฝนพรำ
เก่งมาก
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
หายใจครับ
เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง
ไป
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
โอ้สังเกตว่าเสียงที่เป็นบริเวณเสียงหลบของเขาเริ่มเนียนขึ้นเรื่อยๆสังเกตไหมโดยที่อะไรโดยที่เรายังไม่ได้ไปปรับเรื่องนั้นเลย เพราะว่าหนึ่งความดังความเบาของเขาอยู่ในระดับที่พอดีครับ มันก็เลยช่วยส่งเสริมในด้านนี้ด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่โดยตรงนะ มันก็จะช่วยส่งเสริมกัน ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีบางครั้งที่อาจจะมีอาการปิ้นปิ้นพลิกพลิกใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณยิมจะขอกลับไปแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะ เดี๋ยวทำเสียงน่าเกลียดสิ กี้กี้กี้
กี้กี้กี้
อ่ะอย่าให้เป็น
กี้กี้กี้
อยู่ที่กี้กี้กี้
กี้กี้กี้
เสียงใสๆกี้กี้กี้
กี้กี้กี้
ไม่เสียงใสพูดผิดเสียงสว่างดูสว่างสว่างนะกี้กี้กี้
กี้กี้กี้
นะไม่เอากี้กี้กี้นะไม่เอากี้กี้กี้
กี้กี้กี้
กี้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 ไป ก็ไก่ให้ชัดด้วยนะตัวจีชัดๆซับไป
กี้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 
น่าเกลียด
กี้กี้
ต่อครับ
กี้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 
ดีครับดีมากแต่นั้นเป็นสระอูครับแต่เป็นสระอูที่น่าเกลียดขึ้นนิดนึงครับกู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 แต่ปากจู่นะปากจู่แล้วเอาลงมากูกูไปเลยนะครับไป
กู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 
ระวังกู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 ระวังมันหล่นมากู
กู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 
ฟังนะครับกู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 ไป
กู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 
อีกรอบหนึ่งซ้ำไป
กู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 
กู
ยากจัง
กู
กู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 
คำว่ากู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 ยังเป็นเสียงมิกอยู่เหมือนเดิมฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราค่อยมาซ้ำไป
กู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 
ขอรอบนี้ครับซ้ำไป
กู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 
อีกรอบหนึ่งอ๋อ
กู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 
ต่อ
กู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 
ดีครับจากนั้นเป็นคำว่าเน่เน่เน่
เนยเนย
โนใครบอกเนยเน่
เน
สะเอ
เนเน
ขอ
เนเน
เน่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 ไป
เน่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 
อีกรอบหนึ่งซ้ำไป
เน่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 
ขอฟังนะฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
เพราะจังเลย
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
เอาเราใช่ไหมที่เป็นเสียง
จริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเรารู้สึกว่าตรงไหนมันควรจะลงแล้วล่ะจริงๆแล้วมันไม่ fix เพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
จริงๆตั้งแต่ ทำให้เราตรงเนี้ยมันคือโน้ตตัวเดียว
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจก็ได้นะซ้ำไป
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
โอ้ยดีมากเลยอีกรอบหนึ่งซ้ำไป
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
เก่งมากครับ การที่เราอยากจะมีเสียงด้านบน เสียงที่เป็นเสียงสูงๆแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นเสียงหลบหรือที่เรารู้จักกันหรือเสียง mid อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เสียง chest ต้องแข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นเราควรจะขึ้นตั้งแต่โอคำว่าอดทนควรจะแข็งแรงเพื่อให้เส้นเสียงกลับมาทำงานได้ดีขึ้น เช่นฟังนะ อดทนเวลาที่ไม่ใช่ว่าเรากลัวว่าเราจะขึ้นเสียงสูงไม่ได้เราจะไปร้องอดทนเวลาเพราะเรากลัวว่าเราจะขึ้นเสียงสูงไม่ได้เราเลยไปผ่อนแรงก่อน ยิ่งผ่อนแรงเสียงสูงเสียง mid ยิ่งมีอาการอ่อนแอเพราะเส้นเสียงเราทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นใส่เลย อดทนเวลาที่ฝนพรำสามไป
อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
อีกรอบหนึ่งอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความคำว่าเรามันโคตรก้ำกึ่งเลยนะ
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ลองฟังอีกรอบหนึ่งลองฟังตัวเองดูซ้ำไป
อย่างน้อยก็ทำให้เรา
น้อย
อย่าง
กีกีกีเราหนกีกี
กีกีกี
กีกีอย่างน้อย
อย่างน้อยก็ทำให้เรา
ได้เห็น
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
คำว่าเราจริงๆแล้วมันบางไปอย่างน้อยก็ทำให้เราก็เลยบางไปพอมันบางไปเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยพลิกใช่ไหมมันก็เลยกลับมาน้อยก็ทำให้เราได้ มันก็เลยพลิกเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเติมเสียง chest เข้าไป
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ฟังก่อนครับกุ๊ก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 ซ้ายไป
กุ๊ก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 
ดีครับโอเคลองดูไหมนะครับมันคืออย่างน้ อย่างน้อยเอ้ยที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เรา
อย่างน้อยก็ทำให้เรา
ได้โอเคแล้ว ให้เราเนี่ยให้เราให้สละให้ว่าให้คำมันต่อกันอย่างน้อยก็ทำให้เราไม่ใช่ให้เราอย่างน้อยก็ทำให้เรา
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็น
แล้วก็อย่าไปสกู๊ปมันเราอย่าไปสกู๊ปครับอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างกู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 
อย่างน้อย
กูก่อนกูก่อนซะไป
กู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 
กูกู
กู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 
คำว่าเราอย่างน้อยก็ทำให้คำว่าเราจะเติมสิ่งเชสเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันหนักขึ้นนิดเดียวพอกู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 
กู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 
อดทนเวลา
ที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง
ไป
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
สังเกตว่าแค่นี้ก็มันก็พอขึ้นแล้วนะครับยังไม่ทำอะไรมากมายยังไม่ได้ใส่เรื่องของอารมณ์ไม่ได้ใส่เลยอะไรเรื่องอะไรเลย โอเคในท่อนฮุกเนี่ยเนื่องจากท่อนฮุกเนี่ยบางคนอาจจะร้องเสียงหลบเสียงอะไรยังไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นในเรื่องเทคนิคไมค์ก็สำคัญนะครับเมื่อเวลาร้องเสียงหลบแล้วมันเมาก็ให้เอาไมค์ใกล้ปากมากขึ้นอดทนเวลาที่ฝนพรำ อันนี้ก็เยอะไปเยอะไปเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
อันนี้ไม่ดังไงทดลองให้ดู
ใช่ทำให้ดูก่อน
โอเค
พอเอาไมค์เข้าปากแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งให้มันดังขึ้นนี่นะเพราะถ้าเร่งมันดังขึ้นมันก็จะเวอร์เป็น อดทนเวลาที่ฝนอันนี้เราไปเร่งเราลองเท่าเดิมแต่ใช้ไมค์อดทนเวลาที่ฝนพรำจบแค่นั้นจบแค่นั้นนะอีกอย่างหนึ่งท่อนนี้มันสลับกันระหว่างเสียงหลบกับเสียงเต็มถูกไหม ช่วงที่กลับมาเสียงเต็มอยากให้เป็นเสียงเต็มที่มีคุณภาพและไม่เกรงและร้องมาสบายๆนะมีความชัดถ้อยชัดคำไม่งั้นถ้าเรากลัวเช่นอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างถ้าเรากลัวเส้นเสียงจะกลับมาทำงานได้ไม่ดี มันจะเริ่มท่อนใหม่เมื่อวันเวลาที่ฝนจากมันจะเริ่มจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เลยอดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างแตกต่างกลับมาให้มันเป็นเต็ม เมื่อวันเวลาก็ให้เต็มเพื่อที่จะให้เส้นเสียงทำงานและเชื่อมขึ้นไปเป็นเสียงหลบเมื่อวันเวลาที่ฝนจางขึ้นไปเป็นเสียงมิกอะไรก็ได้นะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเขาจะแอบบางอยู่เรื่อยๆแต่ผิดไหมไม่ได้ผิดแต่แค่มันจะทำให้เราร้องและยากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะเข้ามาเป็นเสียงเต็มเข้ามาเป็นให้เต็มให้เต็มที่นะครับแต่ไม่ตะเบงนะครับแล้วก็ไม่พลิกกลับมานะครับ G G พอเป็น G minor G major major 7 และ G major 7 ไม่ได้อะ
ลองเล่นสิ
ก็เนี่ย G minor
ถ้าวันหนึ่งวัน
วันไหน ไหนที่ใจเจ็บ
มันคือการ มันคือ
ค่อยๆลดทีละอันนะ
ลดเบสลงทีละตัว เล่นเหมือนเดิมหมดเลยแต่เปลี่ยนเบสลงมาเรื่อย
แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บทนทุกข์ ดังพายุที่
ๆอันนี้เปลี่ยน
ก็คือตั้งแต่ major 7 7 แล้ว
ไอคอร์ดสุดท้าย
6เหรอ G minor 6 G minor 6
อ่า
G minor โหยากว่ะ
อืม ไม่ยากลดเบสลงมาตัวเดียวตลอด
แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บทนทุกข์ ดังพายุที่โหมเข้าใส่แค่นี้เหรอ
พอปะ
เพราะ
เออ
อดทนเวลาที่
เอ้ยอดทน <laughs> อดทน
หากเปรียบกับชี
เอาหาเปรียบเหรอเออว่ะอ่านอันนี้อันแรกไงอดทน
อดทนเวลาที่ฝนพรำ อย่างน้อยก็อะไรกันมาเราได้ไงวะเนี่ย
หา อย่างน้อย
ก็ทำ
<laughs> เราไม่ได้
สามไป
โอ้ยหนึ่งคำ มา
ไป
หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่
ชัดเจนครับผม
ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์
ดังขึ้น
ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราได้เจอทุกฤดู
เราบิ้วครับ มา
อดทนเวลาที่ฝนพรำ
ฮึบ
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ดีครับมาเชสถูกต้องครับไป
เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง
ดี
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
มาเชสครับ มา
ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
สังเกตว่าเริ่มเนียนขึ้นดีมากเลยครับทีนี้ก็อยากให้น้องๆนะครับทุกๆคนที่ดูวิดีโอนี้นะกลับไปซ้อมนะครับกลับไปซ้อมนะครับอย่าลืมว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการฝึกฝนนะครับนี่ก็ฝึกฝนมาได้10
อืม อืม
สัปดาห์จากคนที่ไม่เคยจะกล้าร้องเสียงมาก่อนถ้าดูวิดีโอแรกๆมันจะมีเสียง อย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มเฟิร์นเริ่มดีขึ้นนี่แค่ครั้งที่9เองครั้งที่9นี่คือเพิ่ง2 เดือนเองเพราะว่าอะไร เพราะแค่อาทิตย์ละครั้งเองถูกไหมแต่จริงๆแล้วก่อนเราอัดวิดีโอจริงๆเราอาจจะไม่ได้เจอทุกครั้งนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะยุ่งนะหลายคนก็งานเยอะแต่นี่ก็สังเกตว่าเขาเดินมาได้ในระดับที่ดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆอยู่ที่บ้านเองห้ามเขาเรียกว่าห้ามท้อเด็ดขาดต้องซ้อมเรื่อยๆนะครับมีอะไรก็ดูวิดีโอครูฟิล์มแล้วก็อยากไปลองคู่กับกีตาร์ก็ไปที่ต้นปาล์มกีตาร์นะครับ
อืม
โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเราให้ดูนะครับว่าโอเคเราควรจะทำยังไงถ้าเราฝึกร้องเพลงด้วยตัวเองนะครับนะเราก็จะเห็นผลว่าเฮ้ยมันค่อนข้างดีเลยนะครับ
อืม
วันนี้มีอะไรจะทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ
มีอะไรดี
มีอะไรดี
ก็ นั่นแหละครับ ก็อย่างที่ครูฟิล์มบอก ก็คืออยู่บ้านก็หัดร้องกันได้ก็ดูวิดีโอเรา
หัดร้องหัดทำ exercise
ก็ดูว่าผมทำอะไรก็ลองดู หรือถ้า ไม่เข้าใจก็มาเรียนกับครูฟิล์ม
ใช่ยินดีต้อนรับครับได้หมดเลย
อยู่แค่นี้อ่อนนุชเอง
ใช่มีอ่อนนุชสนามเป้านะครับหลายๆที่เรียนออนไลน์ก็ได้เพราะว่าต้นปาล์มguitar เรียนก็ยังเรียนออนไลน์เลยผมก็เรียนออนไลน์ได้ทั่วเลยนะครับอันนี้แล้วแต่เลย
ใช่ ก็ออนไลน์ผ่าน Skype อะไรกันเรียได้
ใช่ ได้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือเราจะคิดแบบฝึกหัดให้เฉพาะตัวคนเลยก็คือว่าคนนี้ควรจะแก้อะไรมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนก็ได้เหมือนกีตาร์ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนแล้วก็สอนได้ตั้งแต่ต้นถูกไหม
อ่าใช่
มีอย่างเดียวคือใจอะต้องมาก่อนแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะถ้าคิดว่ามาเล่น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 แล้วไม่ได้นู่นนั่นนี่มันก็จะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นใจมันต้องมาก่อน
อืม ใช่จริงเรียนครั้งสองครั้งก็แบบดีขึ้นมากแล้วอะ
ใช่ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
เหมือนตอนแรกที่ผมเรียน
ใช่ใช่ถูกต้องเราต้องรู้ nature ของเราครับว่าเล่นเสียงเราเป็นยังไงปัญหาคืออะไรอ่ะโอเควันนี้เราไม่พูดกันมากแล้วเดี๋ยวเราให้น้องๆไปพักกันแล้วก็ไปซ้อมกันนะครับเพลงนี้ลองไปทำดูว่าทำได้ไหมนะครับอ่ะโอเคงั้นก็พบกันใหม่นะครับกับรายการ
อ่า 10 week จะพีคหรือจะพัง
10 week จะพีคหรือจะพังนะครับโดยผมครูฟิล์มร้องเพลง .com นะครับแล้วก็
tonpalmguitar ครับ
ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่10มาดูกันว่าเรามีอะไรกันจะมาเสนอนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร